สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีกันย์ถือได้ว่าเป็นราศีที่หกของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ก็คือหญิงพรหมจรรย์ ชาวราศีกันย์เป็นคนที่เฉลียวฉลาด เป็นคนอดทนและอ่อนน้อมถ่อมตน ความที่ดาวพุธเป็นดาวประจำราศี ดังนั้นคนที่เกิดในราศีนี้จึงเป็นคนที่คิดเร็ว ช่างสังเกตและช่างวิเคราะห์ ชาวราศีกันย์มักให้ความสนใจกับรายละเอียดที่เล็กน้อยที่สุด และความเป็นคนมีเซนส์ของชาวราศีกันย์ทำให้พวกเขาเป็นราศีที่มีความระมัดระวังมากที่สุดราศีหนึ่ง วิธีการใช้ชีวิตของพวกเขานั้นทำให้มั่นใจได้เลยว่าไม่มีทางที่จะพลาดโอกาส ชาวราศีกันย์มักอ่อนโยน แต่ก็มีความระมัดระวังสูงอีกด้วยนะครับ
สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีที่อาจารย์มาทำคลิปให้กำลังใจเช่นเคยนะครับ หลังจากทำสมาธิเสร็จเวลานี้ก็เป็นเวลาที่สองแล้ว ที่ผุดขึ้นมานะครับ อยากจะทำคลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรจริงๆนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปเช่นเคยนะครับว่าการทำนายทายทักนี้เป็นเพียงภาพรวมนะครับ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ มันจะมีดวงรายเดือนแยกย่อยต่างหากนะครับ ถ้าอยากดูราศีก็ไปดูรายละเอียดตามมันได้ แต่นี่เป็นคลิปสุ่มนะครับ ไม่มีผิดถูกมาฟังเพื่อเติมกำลังใจให้ตัวเองนะครับ และวันนี้อาจารย์ก็มาในคลิป สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังสื่อสารสิ่งใดถึงตัวท่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังอาจารย์ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับ จับไพ่เพื่อดูพลังงานของทุกท่านในวันนี้ว่าจะมีพลังงานเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับ ขอให้เช็คดูพลังงานของตัวเองนะครับ ถ้าพลังงานตรงก็รับฟังคลิปต่อได้นะครับ ถ้าพลังงานไม่ตรงก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ อาจารย์ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้ขอให้พลังงานออกมาตรงกับทุกท่านที่มีบุญสัมพันธ์ได้มาฟังคลิปนี้นะครับ พลังงานที่ได้ในวันนี้นะครับ มันเป็นพลังงานของการเกิดใหม่
ขอขยายความคำว่าเกิดใหม่คือ มันเป็นพลังงานของคนที่เจออุปสรรคเจอปัญหามากมายซะเหลือเกินนะครับ เจอชนิดที่ว่ามีหนักกว่านี้อีกไหมเรียกได้ว่า เจอจนท้อเจอบ่อยจนเหนื่อยนะครับเจอจนปลงได้ บางท่านถึงกับพูดกับตัวเองว่า มีอีกไหมก็เข้ามาเข้ามาให้มันครบให้มันครบทีเดียวเลยในครั้งนี้จะได้เริ่มต้นใหม่สักทีนะครับนี่คือเป็นพลังงานโดยรวมของวันนี้นะครับแล้วทีนี้ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาสื่อถึงท่าน ในวันนี้คำว่าการเริ่มต้นใหม่ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกว่า สิ่งที่คุณเจอที่ผ่านมา จนมาถึงปัจจุบันนั่นแหละมันหล่อหลอมให้คุณเติบโต ในทางสายในด้านจิตวิญญาณ มันมาเติมเต็มให้คุณมีภาวะเป็นผู้ใหญ่เข้าใจโลกใบนี้มากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เจอ ถึงจะเลวร้ายมากจะเลวร้ายเลวร้ายน้อยแต่สุดท้ายคุณก็ผ่านมันมาได้นะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้ที่คุณได้มีโอกาสมารับฟังคลิปนี้นะครับถือได้ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตในปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก นี้ก็ว่าได้นะครับหลายๆท่านเจอกับอุปสรรคในชีวิต หลายๆท่านเจอปัญหาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของ การเงินปัญหาของคนรอบข้างหักหลังแทงข้างหลังพร้อมที่จะแทงข้างหลังคุณได้ตลอดเวลา หรือแม้แต่กระทั่ง ปัญหาใกล้ตัวคือ คนใกล้ชิดเป็นแฟนเป็นสามีภรรยาไปมีคนใหม่ทำให้คุณนั้นโศกเศร้าเสียใจ แต่มันทำอะไรไม่ได้มันเดินหนีจากจุดนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นถือได้ว่าวันนี้เป็นโอกาสที่คุณจะตั้งสติแล้วมาฟังว่าทำไมชีวิตต้องเป็นอย่างนั้น มันเป็นบททดสอบของชีวิต มันเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตนะครับให้พยายาม เขาเรียกว่า โปรแกรมจิตตัวเองเข้าไปนะครับคือมนุษย์เราเนี่ยมีพรอันประเสริฐมีพรอันวิเศษที่เกิดมานะครับเช่นเวลาหนาวเราโหยหาผ้าห่มโหยหาเสื้อกันหนาว เวลาร้อนเราโหยหาที่จะอาบน้ำ ที่จะไปตากแอร์นะครับแต่ สิ่งที่คุณเจอทุกวันนี้คุณเจอกับความทุกข์คุณเจอกับความเศร้าคุณเจอกับความเจ็บปวด ใจคุณอะโหยหาอยากจะมี ความสุขอยากจะหลุดพ้น แต่ตัวคุณเอง ไม่ทำ ไม่เอาหลักที่แบบว่าหนาว ไปหาผ้าห่มไปหาเสื้อกันหนาวหรือร้อนไปอาบน้ำไปตากแอร์ คุณจะติดอยู่ในห้วงของความทุกข์เขาเรียกว่า ตกเป็นเหยื่อของความคิดตัวเองว่าทุกข์ฉันทุกข์ฉันก็คิดถึงความทุกข์อยู่อย่างเนี้ยทุกวันทุกคืน แฟนฉันนอกใจฉันก็คิดอยู่ทุกวันทุกคืนฉันโดนโกงฉันโดนแทงข้างหลังฉันก็คิดอยู่ทุกวันทุกคืนเพราะฉะนั้นคุณได้ฟังคลิปนี้แล้วคุณโชคดีมากนะครับ ให้โปรแกรมจิตตัวเองใหม่นะครับให้ใช้พรสวรรค์อันเขาเรียกว่าพิเศษที่เราได้รับจากจักรวาลที่เราได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้เรามาตั้งแต่กำเนิดนะครับ เมื่อตอนนี้คุณมีปัญหา คุณมีความทุกข์มากนะครับ การทุกข์นี่ไม่ไม่ใช่ทุกข์แค่ว่าไม่มีเงินนะครับบางท่านมีเงินก็อาจจะทุกข์ในเรื่องของความรักในเรื่องของครอบครัวนะครับขอให้ท่านฟัง ขอให้ท่านโปรแกรมจิตว่า นับจากนี้ต่อไปฉันจะรับแต่ความสุข ให้เข้าใจง่ายๆนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านฝากมาบอกให้เข้าใจง่ายๆว่า อะไรก็ตามที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราณปัจจุบันถ้ามันทำให้เราหัวเราะถ้ามันทำให้เรายิ้มได้ เราจะรับ เข้ามาใน ความรู้สึกแต่อะไรก็ตามที่มันผ่านเข้ามาแล้วมันทำให้เราต้องสับสน มันทำให้เราต้องเกิดความเครียดความวิตกกังวล อันนี้อาจารย์ไม่ลงดีเทลนะคืออาจารย์แค่ พูดในสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าความรู้สึกของท่านนั่นแหละ เช่นเรา ยังคุยกับแฟนเก่าอยู่แต่เราเกิดความวิตกกังวลว่าเราจะ มีปัญหากับแฟนใหม่หรือมีปัญหากับแฟนใหม่ของแฟน อะไรต่างๆนะเราก็ถอยออกมา หรือเรามีปัญหาในเรื่องของ อ่าสิ่งที่มัน เขาเรียกว่าหนีไม่ได้เช่นปัญหาครอบครัวปัญหาเรื่องของการเลี้ยงดูบุตร ปัญหาของการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัว คืออาจารย์ขอสรุปสั้นๆว่าอะไรก็ตามที่มันผ่านเข้ามา ให้เราบอกกับตัวเองทุกวันว่าถ้าเรา เศร้าถ้าเราเครียดถ้าเรา ตึง สักนิดเราจะไม่เอาเราจะไม่คิดเราจะไม่รับ อันไหนก็ตามที่มันมีความสุขเราจะทำเราจะรับ นี่คือการปิดสวิตช์ตัวเองอย่างถาวรนะครับให้ บอกกับตัวเองว่าต่อจากนี้จะขอรับแต่ความสุขเท่านั้น ความทุกข์ปัญหาอะไรต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นหรือมันกำลังจะเกิดขึ้นมันจะผ่านเข้ามาในชีวิตเราณปัจจุบันเราจะขอปิดประตูเราจะขอปิดโหมดเราจะไม่รับมัน นะครับนี่คือข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านฝากมาบอกเมื่อท่านทำได้อย่างนี้แล้วนะครับ ชีวิตนับจากนี้ต่อไปนะในครึ่งปีนี้ ชีวิตท่านจะเริ่มมีความสุขท่านจะเริ่มรักตัวเองมากขึ้นจะเริ่มหัวเราะมากขึ้นจะเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะครับ ปัญหาทุกอย่างที่มันเคยติดขัด มันจะคลี่คลายไปเพราะความ ทุกข์มันก็เป็นพลังงานด้านลบความสุขมันก็เป็นพลังงานด้านบวกเมื่อคุณปิดสวิตช์พลังงานด้านลบ คุณต้องการแต่พลังงานด้านบวกแน่นอนว่าปัญหาทุกอย่างมันอยู่กับคุณไม่ได้มันอยู่กับคุณไม่นาน มันจะมีทางออกมันจะมี คนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ นี่คือพลังงานของจักรวาลพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มันเกิดขึ้นจริงอันนี้อาจารย์ขออนุญาตกล่าวว่าเมื่อสมัยที่อาจารย์เจอปัญหาอาจารย์ก็ปิดโหมดตัวเองและใช้ได้ผลจริงๆนะครับที่ ปัญหาเรื้อรังกับชีวิต ที่ไม่สามารถหนีได้มาหลายปี ไม่รู้ว่าชีวิตตัวเองมีแต่ความทุกข์จมกับความทุกข์อย่างนี้มา พอมา ทำสมาธิมาฝึกสมาธิแล้วเราผุดความคิดนี้ขึ้นมามันบรรลุอย่างนี้ขึ้นมา แล้วเราเอามาทำแล้วทำให้ชีวิตเรามันมีความสุขจริงๆอันนี้คือเป็นเรื่องจริงที่อาจารย์อยากจะมาแชร์เพื่อเสริม ให้ทุกท่านที่กำลังทุกข์อยู่ได้ทราบนะครับเอาละครับวันนี้ก็เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่าน กำลังสื่อสารถึงตัวคุณนะถ้าเกิดว่าคุณกำลังฟังแล้วรู้สึกว่ามันตรงกับชีวิตนะครับก็รับฟังคำแนะนำพิเศษนี้คือคำแนะนำพิเศษที่จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ควรจะต้องมีการเช็คดวงชะตาตัวเองเนี่ยอย่างน้อยปีละครั้งหรือครึ่งปีครั้งหนึ่งนะครับเพราะเมื่อครั้งที่อาจารย์ทำธุรกิจประสบความสำเร็จมากนะครับ แต่มันเจอจังหวะดวงตก ก็ทำอะไรก็ขาดทุนเงินเก็บที่มีหลายแสนทุ่มไปเต็มที่สุดท้ายก็ขาดทุน จน สิ้นเนื้อประดาตัวมี อะไรหลายๆอย่างที่เป็นของ เขาเรียกว่าหลอกล่อเข้ามาเหมือนจะดีแต่ไม่ดี ตอนนั้นไม่มีความเชื่อเรื่องดวงเลยนะครับแต่พอสุดท้ายได้มาศึกษาเรื่องดวงมันเป็นจังหวะตอนนั้นจังหวะดวงตก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะนำพาให้ชีวิตเราดิ่งลงเหวนะครับถ้าเกิดว่าย้อนเวลาได้มีความเชื่อในเรื่องของดวงก็คงไม่เจอปัญหาเหล่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์อยากจะมาแชร์ ประสบการณ์ตรงให้ทุกท่านให้กัลยาณมิตรได้ฟังนะครับว่าอย่างน้อยๆควรจะมีการเช็คดวงชะตาตัวเองปีละครั้งนะครับไม่จำเป็นต้องมาเช็คกับอาจารย์ก็ได้นะครับเช็คกับอาจารย์ท่านไหนก็ได้นะครับพลังงานของดวงพื้นดวงดวงดาวกำเนิดดาวประจำตัวดาวประจำราศีหรือ อาจารย์ที่เขาดูไพ่ยิปซีคือพลังงานมันจะขึ้นมาบอก ให้เรา นะครับมันมีความแม่นยำอยู่ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นอยู่กับแต่ละอาจารย์แต่อย่างน้อยๆมันก็เป็นแนวทางให้เราได้ระวังตัวนะครับว่าถ้าโดนช่วงจังหวะดวงตกเราจะได้ไม่ต้องทุ่มเต็มที่ในการลงทุนเราจะได้ไม่เจ็บตัวเยอะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่อาจารย์มาฝากแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะปรึกษาเรื่องดวงที่อยากจะให้อาจารย์ ช่วยวางแผนชีวิตก็ติดต่อเข้ามาไลน์แอดที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับอาจารย์ช่วยเหลือคนมามากมายแล้วและก็อันนี้มันพิเศษจริงๆอยากจะบอกเพราะว่าการ ทำนายดวงเนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ได้แพงมากแค่ไม่กี่ร้อยแต่มันแลกกับอนาคตของเรานะครับ ดวงมันเป็นแนวทางมันเป็นคำทำนายทุกอย่าง มันขึ้นอยู่กับที่เราปฏิบัติด้วยแต่สิ่งที่เราต้องรู้มันก็คือเป็นสิ่งที่ต้องรู้ถ้าปีไหนช่วงไหนเดือนดวงเราดีเราทุ่มเต็มที่เราก็มีโอกาสจะกอบโกยเต็มที่ถ้าช่วงไหนปีไหนดวงเราตกเราก็เซฟตัวเองไม่พยายามไป เซ็นค้ำประกันให้ใครหรือไปกู้หรือไปทำอะไรที่มันเสี่ยงต่อเครดิตตัวเองมันก็จะไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนมากนะครับเอาละครับขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านเลยนะที่กำลังฟังอยู่จงก้าวผ่านสิ่งที่ติดขัดแล้วเดินในสายทางในสายงานที่ตัวเองต้องการเดินในทางที่ตัวเองชอบรักและขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ